Tremble. And it's Gigi. Oh, yeah. I'm wearing Jibashi. <laughs> and I'm wearing Prada. Okay. Really <I> สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึง4สาวนะฮะที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในโลกนะเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับที่จริงมี6สาวนะตอนนี้แต่อีกสองสาวรอเขาออกงานก่อนเริ่มที่น้องลิซ่าแบล็คทิงขวัญใจคนไทยและคนทั่วโลกกันดีกว่าล่าสุดทางเดนซิสเต้ยาสีฟันยี่ห้อดังได้ปล่อยโฆษณาตัวใหม่ที่ร่วมงานกับน้องลิซ่าแบล็คทิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยก่อนหน้านี้มีการคาดการกันว่าต้องใช้เงินอย่างน้อย2ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ64ล้านบาทไทยนะฮะในการดึงน้องลิซ่ามาเป็น เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดูเหมือนจะเป็นจํานวนเงินที่เยอะนะฮะแต่ด้วยความที่น้องลิซ่าแบล็คพิงนั้นเป็นตัวแทนให้กับแบรนด์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เซรีนะฮะแฟชั่นหรูจากฝรั่งเศสบุนการีเครื่องประดับสุดหรูจากอิตาลีรวมถึงแม็กเครื่องสําอางชั้นนําจากแคนาดาและไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรก็ตามก็โซเอาไปหมดขายดิบขายดีไปหมดนะฮะไม่เว้นแม้แต่ลูกชิ้นปิ้งในจังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงชุดไทยที่พาหุรัดด้วยเพราะฉะนั้นการที่เดนซิตี้หยิบน,น,น,น้บงนนบบองลินคุ แน่นอนฮะท่านผู้ชมเตรียมเปลี่ยนงานสีฟันกันได้เยยตอนนี้เราก็รีบไปสต็อกอยาสีฟันแล้วกันหลายคนถามว่าเอะเรื่องลูกชิ้นปิ้งนี่โมหรือเปล่าไม่ได้โมนะฮะอย่างมีร้านลูกชิ้นปิ้งร้านหนึ่งใน Facebook เนี่ยเขามาโพสต์ว่ามีแฟนคลับเข้ามาถามว่าใช่ร้านลูกชิ้นปิ้งที่น้องลิซ่าพูดถึงในจังหวัดบุรีรัมหรือเปล่าปรากฏว่าทางเจ้าของร้านฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอบว่าเราไม่แน่ใจหรอกนะแต่เราก็ขายมา50ปีแล้วยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาถาม อ่าเรียกได้ว่าตอนนี้ร้านไหนก็ตามนะฮะในจังหวัดบุรีรัมย์ได้อันนี้ส่งทั่วหน้าแน่นอนถ้าไม่ติดโควิดนี่เชื่อว่าการท่องเที่ยวบุรีรัมย์ตอนนี้แตกไปแล้วครับผมก็อยากไปนะยังไม่เคยไปเลยหรือแม้แต่คนเกาหลีนะครับที่ทํางานร่วมกับน้องลิซ่าอย่างแดนเซอร์ของ YGx เนี่ยซึ่งอยู่เบื้องหลังใน MV ของน้องลิซ่าด้วยก็ออกมาบอกว่าลิซ่าเนี่ยแหละคือของจริงนะในด้านการเต้นเธอเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เต้นได้ทุกท่าจริงๆถือว่าเป็นนักเต้นระดับเทพของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของน้องลิซ่านะครับมาดูคนที่สองกันบ้างครับกับโลเจโรเซแบล็กพิงก์นะฮะ ล่าสุดเนี่ยโรเซ่แบ็กพิงได้มีโอกาสไปงานเมดกาล่านะฮะงานออสการ์แห่งวงการแฟชั่นเลยก็ว่าได้ครับโดยสาวน้อยโรเซ่พักแชยองเนี่ยได้รับเชิญในฐานะ global brand ambassador นะหรือว่าตัวแทนระดับโลกของแบรนด์ให้กับแบรนด์ YSL นอกจากนี้ตัวเธอเองก็ยังเป็นตัวแทนระดับโลกให้กับแบรนด์ Tiffany Co เครื่องประดับสุดหรูอีกด้วยโดยในงานเมดกาล่านะครับปกติเนี่ยจะจัดขึ้นในวันจันทร์แรกของเดือนพฤษภาคมนะ แต่ด้วยการระบาดของโควิดทั้งหลายเนี่ยครับปีนี้ก็เลยเลื่อนมาจัดเป็นเดือนกันยายนแทนณนะวันที่13กันยายนนะฮะเรียกได้ว่าคนดังมาเต็มไปหมดเลยส่วนโรเซ่ก็มากับลุกตา2ชั้นกับเสื้อผ้าชุดสีดำนะทีมงานปีนี้น่าจะมากับลุคสีดํานั่นเองโดยระหว่างงานเนี่ยเธอก็ได้เจอกับอีกสองสาวนะที่เป็นกระแสโด่งดังที่สุดโดยสาวคนแรกที่เราจะพูดถึงนะฮะก็คือจีจีฮาดิดนางแบบระดับโลกนั่นเองซึ่งเป็นพี่น้องกับเบลล่าฮาดิดด้วยนะนางแบบเช่นเดียวกันครับซึ่งโลเซ่และเธอก็ได้พบปะกันนนอกกกจากี้โเซ็ มีการถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็โพสต์ลงใน i g Story ของเธออีกด้วยสำหรับจีจี้ฮาริดเนี่ยเริ่มต้นอาชีพนางแบบตั้งแต่อายุ2ขวบนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมเป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้าแบรนด์เกสนะครับในธีมของเสื้อผ้าเด็กจนมาถึงปัจจุบันนะชื่อเสียงของเธอก็ไม่มีวี่แววว่าจะลดน้อยลงไปสักนิดเดียวเลยครับท่านผู้ชมปัจจุบันเธอก็อายุประมาณ26ปีถือว่าเป็นดาวรุ่งที่อายุน้อยมากๆในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะขวัญใจชาวไทยทั้งหลายอย่างเฮลี่บีเบอร์ครับซึ่ ท่านผู้ชมนี่อย่างในคลิปนี้ก็คือเขาไม่ได้เจอโรเซ่ตรงๆนะเพียงแต่ว่าเขามองเห็นในขณะที่กำลังจับมือกับจัสตินอยู่ แล้วเขาก็คุยกับคนทางซ้ายมือนะว่าแบบเฮ้ยเธอเธอคนนั้นใช่โรเจ้เปล่าใช่โรเจ้รแบล็กพิงเปล่าคนทางซ้ายมือก็ตอบว่าใช่นะแล้วถามว่ารู้จักหรอทางด้านเฮลี่บีเบอร์นะก็ตอบว่าฉันไม่รู้จักเธอเป็นการส่วนตัวหรอกแต,แต่รู้ว่าเธอหน้าทึ่งมากรู้ว่าเธอเป็นสมาชิกวงแบล็กพิงนั่นเองอันนี้เราก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของ4คนดังระดับโลกที่มามีปฏิสัมพันธ์กันนั่นเองส่งท้ายด้วยภาพสวยๆจากงานเมดกาล่านะครับ